ผมวันนี้พวกเราจะมากินมาม่าเผ็ดกันครับนี่ไม่ได้เผ็ดธรรมดานะมีพริกด้วย
ลอง
นะครับวันนี้
ใส่เลย
จะใส่ดูว่ามันจะเผ็ดแค่ไหนครับ
ใส่หมดเลยปะ
ใส่หมดเลยเหี้ยกลัวอะไรอ่ะ เราจะมีของแก้เผ็ดแก้เผ็ดนะครับเนี่ย ของแก้เผ็ด ทุกสิ่งทุกอย่างนี้ด้วยแก้เผ็ดได้นะครับ ใช่
เราจะมาลองครับว่าอันไหนที่แก้เผ็ดได้ดีที่สุดคะแนนเต็ม10อันไหนจะดีที่สุด
เป็นไง นี่ดูครับ
จะไหวจริงเหรอเพื่อน
โอ้ยระดับนี้แหละกินได้ต้องลองไม่ลองไม่รู้ครับผม
ต้องลองว่ะ
ดูโหดูสีดิโคตรน่ากลัว โคตรน่ากลัวเลยเฮีย รอมีเนี่ย จะมาลองกินดูโหอันไหนจะช่วยได้บ้าง
จริงๆเหรอวะ
เกลือ เอาไปยุงก็เยอะใช่ไหม มา อะไรดีบัวให้ได้มา อ่ะลอง คุณลองเลยครับลองชิ้นหนึ่ง ลองชิ้น
ถ้ายังไม่กินข้าวมากินนี้ตายเลยเนี่ย
มันจะช่วยเผ็ดได้จริงเหรอวะ
เหมือนกับเผ็ดกว่าเดิม คะแนนเต็ม10ผมให้3พอ
อ่ะสองพอ ไม่ช่วยเลย
อันที่2น้ำเปล่านะครับ
เนี่ยช่วยปะ
ผมให้5พอ
ให้สี่พอไม่ช่วยเลยเลยอ่ะไม่เผ็ดแล้ว
ต่อไปอันนี้นะครับ
แรงหมดไปไหนวันเนี้ย ไง ช่วยไหม
ว้าวอันนี้ผมให้8เพราะว่า
ไง
มันเย็นแล้วก็มีความหวาน ผมให้8จริง จริง
ช่วยจริงบอกเลยเนี่ยช่วยได้
หวานเย็น
ไงอะไรไปจะช่วยอะไรได้วะเอาไปดิอะไรดิ
ผมให้0เอ้ยไม่ให้
ยัง
ต่อไปเกลือ
นี่ครับ อยากเค็มพี่หมาย
กลัวใครมันปี
ถ้าถามว่าช่วยไหมมันก็ช่วยนะแต่มันช่วยได้ไม่เยอะ
ผมให้3พอความคิดผมอะ
เพราะว่าให้สามเหมือนกัน
นี่ครับ
น้ำเปียกครับผม
ช่วยปะวะ
กูว่าน่าช่วยได้ไม่เยอะ กูเพชร ช่วยไหม เป็นไร
ไม่ให้เลยดีกว่า เหมือนว่าทรมานตัวเองอะคลิปเนี้ย
บอกเลยทรมานชิบหายอ่ะ ไม่เผ็ดเท่าไหร่
แล้วก็ต่อไปก็
กล้วย ทานแล้ว ผลไม้เขาบอกมันช่วยได้เยอะแต่เราช่วยจริงป่ะ เอาดิ คนละครึ่ง นะ มันช่วยได้จริง
เอ้ยนี่หวาน
กล้วยช่วยได้ พอแล้วจะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
แล้วก็อีกอย่าง
ไป
ทุเรียน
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 อ๋อ
เฮ้ย แสดงว่า ฉลาดเหมือนกันนะครับเนี่ย ถามดิทำไม
ทำไมวะ
เพราะมันเรียน
กินต่อ
เอาครับกินมาม่าต่อเลยนะครับผม
แต่อย่างสุดท้ายละที่ช่วยชีวิตเราได้จะช่วยได้จริงปะวะ จริงไหม
แกะไงวะเพื่อน
มีดิโอ้ยเฮียพิสดารเลยวะ เป็นไงครับ เป็นไง
ขมเว้ยไอ้เหี้ย
ขมไหมเฮีย
ทำไมวะ
ไม่เปรี้ยวเลย ขมชิบหาย
รู้ป่ะทำไมมะนาวถึงขม
ทำไมครับผม
เพราะไม่มีผม เงียบทำเหี้ย
เอาเป็นว่า
อะไร
มาสรุปคะแนนดีกว่า คุณให้ไหนเยอะเยอะเยอะสุดครับ
อันนี้เลย
โอ้ยผมให้นี่เหมือนกันเยอะสุดละ
อันนี้เลยเด็ดสุด
น้ำเขาใช้กันทั่วประเทศ
น้ำช่วยได้จริงผมว่าบ๊วย
ทุเรียนครับทุเรียน
ใช่ทุเรียน
ช่วยได้
แล้วก็กล้วย
กล้วยครับเราลงมาบ๊วยช่วยได้อยู่ แล้วก็มะนาว
มะนาวไม่ช่วยเลย
ครับ
เกลือนิดหน่อย
เกลือ เท่าไหร่ครับแค่นี้นะครับไปไกลตีเลยครับ
ไอ้เหี้ยนี่ด้วยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบกันเพียงแค่นี้นะครับ
เผ็ดจริงๆครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ดูหน้าครับดูหน้า ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับฝากกด
กดไลค์กดติดตามพวกเรานะครับคลิปใหม่จะเป็นอะไรอย่าลืมติดตามด้วยครับ
แนะนำกันมาได้นะครับ
จะเป็นคลิปอะไรต่อไป